สวัสดีค่ะแม่แอน
เบบี้เกล็นสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกว่าถ้าใครติดตามแม่แอนมายาวนานนะคะ จะรู้ว่าก่อนหน้านี้เราเคยอยู่คอนโดอยู่แถวแถว
ครับ
ท่าพระนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยมาเดินเดอะมอลล์ท่าพระบ่อยๆ
ตอนนี้ The Mallล์ ท่าพระเนี่ยเขา renovate มาสักพักแล้วช่วงโควิด
ถูกใช่ค่ะ
นะ แล้วเขาก็ตอนนี้เขาตอนแรกเขาเปิดแค่ชั้นล่าง
ใต้ดิน
เนาะเราก็ชอบอ่ะจริงๆ
ใช่ ใช่
อยากจะรีวิวตั้งนานแล้วแต่วันนี้นะฮะตอนนี้เขาเปิดเต็มรูปแบบแล้วโอเค
ก็ เขาบอกว่ามีคนมาเมื่อวานเราแอบอ่าน Facebook ของเพื่อน เปลี่ยนโฉมใหม่
ทั้งหมดเลย
สุดอลัง
งั้นเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะ
ได้ค่ะ
ตอนแรกเนี่ยชั้น G มันอ่ะจะไม่ใช่แบบนี้เลย
ใช่
คือเขาจะมีลานตรงกลางเป็น activity บางทีก็มีเวที
อืม
มีอะไรอย่างนี้แล้วก็มี
ลานกิจกรรมจัดของเซลล์อะไรอย่าง
ร้านกิจกรรมแล้วก็ของกินมันไม่ได้เยอะขนาดนี้นะเพราะว่าครึ่งนึงมันกลายเป็นแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
ใช่ เป็น food center
แล้วก็
ใหญ่มาก
มันดูทึบๆแต่ก่อนนะมันเป็นกั้นๆเป็นห้องๆมีอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้โอ้โห
ใช่ ที่เราก็เท่าเดิมนะ แต่ทำไมเรารู้สึกว่ามันใหญ่มาก
เขาจัดใหม่ไง เขาจัดใหม่แล้วของกินก็เยอะขึ้นนะ
เนาะ แล้วก็
อย่างแบบพวกของแฟรนไชส์อะไรเงี้ยมาเต็มเลย
ซูเปอร์มาร์เก็ตน่าเดินมากขึ้นมากๆอารมณ์ feel เดียวกับแบบเดินสยามพารากอนเลย
เดี๋ยวเราพาไปเดิน The Mall Lifestyle ท่าพระอ่านนี่ชื่อจริงๆนะคะส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็น food center ที่แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบหลืบๆดูเก่าๆแต่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหมาจัดใหม่นี่
คือถ้าใครเป็นแฟน food center ที่นี่นะ ร้านเขาจะมีการเวียนเข้าเวียนออกนะคะ อย่างราดหน้าที่เรากินประจำผัดซีอิ๊วที่อร่อยมากๆ ก็คือเจ้าเก่าไปแล้ว
หายไปแล้ว
เป็นเจ้าใหม่มาแทน ซึ่งเราก็ยังไม่เคยกินอะไรเงี้ยนะคะ
ก็มีร้านประจำที่หายไปส่วนหนึ่งนะแต่มีร้านใหม่ๆมาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนื่องจากเขามีการปรับปรุงลงเงินไปเยอะราคาสินค้าราคาอาหารใน food center จากเดิมอะเริ่มต้นประมาณ 50 บาท ตอนนี้ก็คือ 65 บาท
60 70 60 70 80 แล้วโอ้ยกินในห้างแพงกันเนาะมันโป่งขึ้นนะ
ใช่ประมาณนี้ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่
มันโป่งขึ้นแล้วก็ดูดิเห็นไหม มันดูแบบทันสมัยขึ้นอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เดอะมอลล์ ท่าพระนี่ถ้าพูดตรงๆนะเหมือนแฟนเก่าเมียเก่า
ถูกต้องคือจะบอกว่าเป็นห้างแรกย่านฝั่งธน นะ คือเปิดมาตั้งแต่สมัยพ่ออินแม่แอนแบบตอนเด็กๆอ่ะประถมอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่า
นานแล้วคนเยอะนะ
โตมาด้วยกันโตมาด้วยกัน
พูดได้เลยว่าเป็นเหมือนเมียเก่าอ่ะมาทุกวันแต่ก่อนเคยโดนกันทุกวัน
อันนี้เมียใหม่ เอ้ย
นะแต่ว่าแบบพอเราย้ายไปพักไปที่อื่นเราก็ยังคิดถึงเมียเก่าอยู่
ยังคิดถึงก็ยังแบบว่ากลับมาพยายามกลับ
นะ ป้านี่คิดถึงเมียเก่ามากมา โอ้ย นี่อ่ะนี่นะฮะ เกนไปไหนแล้วนะ เกนไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่เหรอโอ้ทำไมต้องทำท่าอย่างนี้ด้วย เกนจะชอบมากนะตรงนี้มุมถ่ายรูป ขึ้นมาผิดหูผิดตาค่ะ
ใช่
คือหลายคนไม่เคยมาอาจจะคิดว่ามันไม่ต่างมากไม่รู้ว่ามันคือความต่างอะไรแต่เราเนี่ยเดินมา10 ปี นะแต่ก่อนตรงนี้เป็นร้านเชสเตอร์กิลอยู่ตรงนู้นเชสเตอร์กิลตรงนี้เป็นแต่ก่อนเป็นธนาคาร
เปลี่ยนไปเยอะ
แล้วก็ ตรงนี้ตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบเคาน์เตอร์แบรนด์นะฮะเยอะเลย น่าเดินขึ้นเยอะเลยดูใหม่ขึ้นเยอะมาก แต่ก่อนตรงนี้เป็นร้านขายเพชรเป็นแบบ kiosk เล็กๆนะตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นเครื่องสำอางหมดเลย เจนชอบมากเลยเจนชอบเลยแอนเลย วิ่ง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 ซาบาสนะคะแต่ก่อนอยู่ริมๆอยู่หน้าห้าง
ใช่
นะตอนนี้ถูกย้ายมา
ขยับเข้ามา
นี่แล้วเป็นร้านใหญ่มากอยู่ตรงกลางเลย
วันนี้
เขาก็จะไม่มีกระจกกั้นด้วยนะเนี่ยเป็นแบบเหมือนคล้ายๆนั่งกันแบบชิลๆ
ใช่ค่ะ
วันนี้คนเยอะจัง
วันนี้เขามี1 แถม 1
อ๋ออันเนี้ยแต่ก่อนก็มีอยู่แล้ว
ใช่
นะชั้น BF เนี่ย แต่ก่อนก็เดิมๆนี่อันนี้ก็ โอ้มีอันนี้มีมาใหม่นี่อันเนี้ย
นี่แอลลี่มาใหม่
โค
อู้ซูชิโร่มาใหม่
อันเนี้ยโคโค่ เพิ่งมานะอันนี้ก็เพิ่งมา
นี่ซูชิโร่นี่ซูชิสายพาน
สายพานอ๋อ
นะคะเปิดที่เดอะมอลล์ ท่าพระไม่หยุดไม่เคยมี
ร้านใหม่มาพอเนี่ยเม้งนัวนัวคืออะไร
เหม็งโนโนมีเรซันมาใหม่
อ๋อ
นะคะ
ก็ใหม่หลายร้านอยู่หลายร้านอยู่ขึ้นมาข้าง่บนกันดีกว่า
ใช
ตอนนี้โล่งมากแต่ก่อนตรงนี้เป็นสตาร์บัค ตอนนี้กลายเป็นแบบเปล่าๆแล้ว
ไม่หรอกเดี๋ยวก็ต้องมี
นี่โล่งทั้งลานเลยเขาก็จะแบบเอาอีเวนต์มาลงได้แล้วอะไรเงี้ย
อุ้ยมีพลาซ่าลาแปง
มาบอกอร่อยร้านนี้ปิ้ง ตรงนี้แต่ก่อนเป็น MK Barbecue Plaza ตอนนี้กลายเป็นโซนแบบไอที
ไอทีนะคะ
นะคะแล้วก็หันมาตรงนี้มี Eve and Boy ด้วยดูสิ Eve and Boy ช็อปใหญ่ทีเดียวนะแอน
จะบอกว่าการตกแต่งสมัยใหม่เนาะเขาเน้นความโปร่งเนาะให้มันไม่มีความแบบกั้นร้านอะไรประมาณนี้จะเห็นปะเขากั้นโดยการใช้กระจกใส
ใช่ให้มันโปร่งไงนี่มีช็อปมี่ด้วยนะ โอ้โหนี่ช็อปเป็น ดูเจนนี่อ๋อเจนเห็นอะไร ก่อนแผนกของเล่นอยู่ชั้น4นะเดี๋ยวนี้ย้ายมาชั้น3แล้ว
ใหญ่มาก
ตรงนี้เป็น B10 ข้างๆกัน โอ้โหเจนนี่นะขายมิกกี้เมาส์ เจนขายมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์เยอะจริงๆนะเนี่ย ฮะ นี่หมาม้ากลายร่างเป็นมิกกี้เมาส์สิเจนดูเจนดูหมาม้าเร็วอุ้ย
สวัสดีจ้า
สวัสดี
ฮาร์เบอร์แลนด์ก็มาค่ะ
โอ้ยมีฮาร์เบอร์แลนด์ด้วยนะคะ
เออ
โอ้โหแต่ว่า ไม่น่าใหญ่มากเนาะเพราะว่าเราเคยดูพื้นที่มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
เดี๋ยวรอมันเปิดเขาเปิดอีกทีอาจจะใหญ่ก็ได้ไม่รู้เหมือนกัน
เจนไปไหนแล้ว
นี่ไง นี่อะไรเนี่ยฟาร์มแฟคทอรี่นะเป็นร้านสลัดอันนี้เคยรีวิวแล้วนะอันนี้นะของหวานนี่ขายอะไรแอน
บุฟเฟ่อาหารทะเลปูแกะนะถ้าจำไม่ผิด
นี่ เนี่ยเขาก็จะเป็นร้านแบบอย่างเงี้ยเหมือนคล้ายๆที่พารากอนเลยอ่ะ เนาะเหมือนเราเดินพารากอนอยู่นะ
อ่า ใช่ค่ะ
พารากอนแบบร้านของกินอ่ะ
คือ
ที่แบบชั้นอะไรชั้นล่างของเขาอ่ะจะแบบประมาณอย่างเงี้ยร้านติดติดกันติดติดกันหมดเลยอ่ะคึกคักดีเหมือนกัน
อืม อ่ามีโอ้ยหลากหลายมากเลยป๊าป๊าน่ากินไปหมดเลยเนี่ย
โอ้เลือกไม่ถูกจริง
แล้วก็พวกคลินิก
ด้านนู้นเขาจัดโซนใหม่ ตอนนี้ร้านใหม่ๆอย่างนั้นเลยนะเนี่ย
โอ้ยวันนี้น่าจะได้ขนมกลับไปฝากเด็กๆเพียบเลยนะ เนาะ
นี่เกสไก่น่าจะอยากมาเดินนะวันนี้เขาเรียนนะคะวันนี้เขาติดไปโรงเรียนกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่ นี่แต่ว่านี่คืออะไรโทคัตสึ
ราเมง
โทคัตสึ อันนี้สเวนเซ่นย้ายมาอยู่ตรงกลางลานเลย
อืมกำลังหาร้าน
โอ้ตรงนั้นน่ะมีที่นั่งเล่นเต็มเลยแอนดูดิ เห็นนะโอ้ ต้องบอกว่าห้างสมัยใหม่ให้ความสำคัญกับไอ้แบบนี้เยอะ
กับใช่พื้นที่ส่วนกลางให้คนมานั่ง
นะไม่ว่าจะที่
คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กมาทำงานได้
เนี่ยดูเกมวิ่ง เกมวิ่งไปไหนเกม
เพราะต้องบอกว่ายุคเนี้ย คนเขาทำงาน work from home กันเยอะ เนาะ
ไม่ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ต้องมาเดินห้างเขาเป็นไลฟ์สไตล์เขาบางอย่างเขาก็แบบบางทีก็อยากนั่งเล่นบ้าง
ใช่ใช่
นะ โอ้สวยเลยอ่ะ โอ้ โหนี่รถอะไรเนี่ยน้องเจนตื่นเต้นฮะ เจนตื่นเต้นเนี่ยมีที่นั่งแบบนั่งใครจะเอาโน้ตบุ๊กปากกาก็ได้แต่มันนั่งเล่นนอนเล่นก็ได้
ใช่หรือเป็นแบบจุดนัดพบเจอเพื่อนๆอะไรอย่างงี้
เสียดายไม่มี เสียดายไม่มีปลั๊กให้นะถ้ามีปลั๊กให้นะน่าจะชิลเลยล่ะ
อืม จะดีมาก
ตู้อะไรก็ไม่รู้นะ ธนาคารกรุงเทพแต่ก่อนอยู่ชั้นหนึ่งนะกสิกรอยู่ชั้น
ใช่ ใต้ดิน
ใต้ดินนะกระจัดกระจายนะ
เขารวบขึ้นมาข้างบนหมดเลย
กรุงไทยแต่ก่อนก็อยู่ใต้ดิน SCB ชั้นหนึ่งตอนนี้มารวบหมดแล้วส่วนชั้นสี่เป็นมีมือถือด้วย นะนี่ก็มีช็อป AIS ด้วยโอ้ช็อป AIS ใหญ่ว่ะ
ใหญ่มาก
ใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะโอ้ใหญ่จริงๆนะ ดูแบบเขาเรียกว่าโอ้น่าเดินบอกเลย
ทันสมัยทันสมัย
เห็นอะไรอีกตรงนี้น่าจะเป็นช็อปในอนาคตถ้ายังไม่เสร็จ
ใช่ค่ะ
นะมีตัวอะไรตั้งเต็มเลย
เห็นเจอเพื่อนเต็มเลยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> ตื่นเต้นมาก
แรดตัวนั้นน่ะสีสวยอ่ะดูดิ ดูแรดสิ เอาม้ามายืนอะไรแถวนี้ ฮะ โอ้โหเกณฑ์มองเดินมองหน้าหน่อยโอ้ยถอยหลังเดี๋ยวชน ไปจับดูไปจับดูไม่จับหัว อ๋อมากวางดีกว่าเป็นบอกมากวางดีกว่า ตกลงกินอะไรคะ
กินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือพระนครนะฮะ
ใช่ค่ะ
ก็เบบี้เกนกินได้เปล่าไม่รู้โอ้โห เอาอันนี้นะกินไกลๆอ่ะ
เอากินเนี่ย กากหมูเจียว
เดี๋ยวเราขอตัวทานก่อนนะคะ
ค่ะก็ได้เวลามาดามแอนมาช้อปปิ้งของในซูเปอร์มาร์เก็ตซึ่ง เด็กคนนี้หลับไปแล้วอ่ะดูสิน่าเอ็นดู เลยแบบทำให้แม่แอนอ่ะเข็นรถเข็นอีกคันหนึ่งไม่ได้เพราะพ่ออินอ่ะต่อคิวซื้อสตาร์บัคอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ของเราก็จะมีอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเราเปิดเข็นยี่ห้อนี้คือดีมากข้างล่างคือใส่ของจุมากๆเลยค่ะ เนียมนะคะมาถึงเดอะมอลล์ ท่าพระเราก็ต้องซื้อขนมเปี๊ยะทอดโบราณคืออร่อยมากชิ้นละ15 บาท7 ชิ้น100ก็เลยฟาดมา7 ชิ้นเลยเพราะว่าชอบกินทั้งบ้านทั้งป๊าป๊ามาม้าเกสกายน้องเกณก็ยังชอบเลยค่ะอร่อยแค่ไหนลองมาตำกันดูนะอยู่หน้าซูเปอร์มาร์เก็ตนี่จะบอกว่าแผนกเครื่องสำอางเขาแบบสว่างไสวและลานตามากหรือว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนไฟใหม่ไม่รู้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะตรงไปที่สตาร์บัคไปเจอพ่ออินกัน
สตาร์บัคก็ได้กินค่ะ
1 แถม 1ค่ะ
เบบี้เกน หลับไปเรียบร้อย
นะคะ
ไม่รู้สนุกจนหลับหรืออะไร
เหนื่อยมันเลยเวลานอนไปนานแล้ว
เหนื่อย อ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะใครอยากมาก็มาได้ที่เดอะมอลล์ ท่าพระนะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย